อย่าว่าเด้อมันกินข้าวแล้วนะ
ผมมันน่ะมีเบอร์หนึ่งเบอร์สองนะพี่น้องเอ้ย
มีผมยาวผมสั้นบ่
สบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขสุขคน สมองสุวรพี่น้องเนาะสบายดียามแรงๆเด้อพี่น้องเอ้ย
โยกเลยว่าบอกว่าเขาเล่าว่าเป็นจริงเป็นค่ะ
ให้ผัว ให้ผัวพี่น้อง
บอกแต่ความดีก็บอกเลย
บอกได้ไหนเนาะเจ กล้องค่ะเดินผ่านกล้องยิงเอาบ่เห็นกล้อง
สบายดีแม่
เสียกำลังสิกินเสสวนพี่น้อง
ไปกินสีสวนเนาะว้าเถอะ
เดือนที่สองพี่น้องเสสวนบัดนี้
ครั้งที่สองของอีแม่
ว่านั่นนี่จะคือ ลุงกับปู่ ลุงกับพ่อใหญ่ไหม
ชวนซี่ไป
ปรุงข้าวคั่วเองพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
สบายดีพี่น้อง
พี่น้อง
โอ้
ต้มเสสวนให้เด็กๆกินพี่น้องเอ้ย
ซองหมอปักใหญ่
บางโมก็อยากขายเสสวนก็อยากกิน
ได้กระยาเข้ากระยา
เติมพลัง
วันนี้เขาสินอนเที่ยงคืนนะแม่
นอนตอนได้ก็ได้ ไก่คันจะนอนก็ได้
ใครมันขึ้นก็ได้
แมวสิขายอยู่เบิดคืนจ้า
เป็นสาวตะเกียงน้อยแล้วเนาะมื้อแรง
แม่นเขาไปเกี่ยว
เป็นสาวตะเกียงน้อย
ที่สอนยังนั่นแม่
ยามก็เว้นจากพักผ่อนเนาะแม่
กะเว้นมากระดอนเบิ่งก็ได้
โดยเฮาบ่ได้เฮ็ดเวียก
แม่
เอากลางคืนทำงานกลางเว้นพักผ่อนอีแม่วะ
กลางคืนไป
เตรียมห้องเด้อฮะหมอโคหมอเด้อ
โดย
แก๊ปนะ
ว้าโตสวดหมอพี่น้องเอ้ยโอ้
สองหม้อพี่น้องสอง
ว้าโต สองหมอเลยจ้า
ก่อนสาม สามเนาะ มือสองพี่น้องให้ลุกลงเลย
งบบ่ฮอด1,000 บาท
แม่
อุ้ยฮอดอยู่ได้แม่
บ่
ซื้อภาคนำ
โดย
ลูกลืม
ชุดก้อนน่ะหลายแล้วเนาะ
เออ
โมเมนต์2,000ผม3,000ผมจักชุดก้อนน่ะสามหมอบักใหญ่ แซ่บแท้แน่นอนพี่น้องเอ้ย
โอ้ยจะเป็นบ่ได้ดังใจเด้
ไพ่บ่ไพ่บ่
มันบ่มีฟ้าหมอ
มันละนานฮ้อนบ่
คือจะดอกเสื้อผ้ามันจะมีคนไหนคนไหน
บ่อยากว่า
มันบ่อยู่คงที่
ฟ้าก็เอาลงมา
อยู่แดงห้าดาว
กำลังเตรียมพี่น้องท่านนะ มาโทษอวดหิวแหง กินหดพัก
อ้าวนางนางนางไปนาง ไปนาง
หิวเลย <laughs> นั่งบ่ติดเลย เออ เออ หิวเลยอยู่บ่ได้เด้
อาจารย์บ่วงได้ได้บ่วงทางสองแถว
หมอที่สองแล้วพี่น้องหมอที่สองกำลังลง
หม้อที่สองอีกแล้วพี่น้องเอ้ย จ้าโธ่
หมอที่หนึ่งชุดหมอที่สอง
เสร็จลงแล้ว
น้ำก็บักเด็ดอุ้ยเสียงกูยังมาลง มันเป็นยังไง ต้องสองสาม
อ๋อ มัดไว้แบบนี้แล้วป่ะเนี่ย ว่าแม่นมัดผมเลยนะ เอาลงเอาลงไปได้เฉพาะแกะเอาติ จวด มัดหนึ่งบ่พอดีหมอหนึ่งแล้วบ่
สมาลาอย่างเขาบอกกินเสร็จไหมเว้ย
เนาะเขาบอกมาเขาบอก
มัดละหมอพี่น้องเอ้ย แซ่บแท้แน่นอนพี่น้องเอ้ยเนาะมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อสุขคนสุขคน
ใช่เป็น
อยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่เหนืออยู่ใต้พี่น้องเอ้ย
ทำผู้ใดจางแต่ตื่มน้ำปลา เพื่อไร้ปากไร้ข้อผู้ขาผู้ขาบ่มา
พ่อแล้วแม่อันนั้นน่ะโยกรถแม่โยกไป
เนาะ
ให้เขาไปตื่มเอา
<laughs> ตามมาลูกโอ้ย
แม่นี่เนาะ
แม่ก็ได้
ตักใจผู้บอก
พูดแล้วแม่เอาไปพูดรถ
ดีแล้วร้อย
อยู่แม่แล้ว
แม่
กิ๊กกิ๊กเอาไปแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่ว่างไหมแม่ย่างมาพี่ก่อนเด้อ
ไปแล้วพี่น้องไปแล้วน้ำน้ำน้ำพี่น้องน้ำ หมอบากใหญ่โอ้ยมาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ว่างอยู่ใส่
ว่างแล้ว
ใครจะเป็นผู้ตักเด้บัดนี้ แมวเพิ่นไปตักแม่แม่แม่ตักให้ลูกหลาน
กระดาษห้องประสาท
สงสัยไปนั่งแล้ว ไม่เห็นเลยอ่ะ
ไม่ได้เลยตีนน่ะเดี๋ยวขอกลาง
เอากระดาษห้อง
นี่ชุดชุดอีกแล้วนี่
อืม
รอบนี้ไปห้องเฮาก่อนบ่รอบนี้นะ
มึงข่าวแล้วว่า
เอาโยโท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 
ตักแล้ว
กำลัง
ให้ครัวได้ให้ลูกให้หลานใช่ไหม อ้วนมันอยากประทานโอ้ย
โอ้
เป็นบอกไปคนอย่าง พี่น้องโอ้ยกำลังตักหมอนี่ เนาะ
มันจะเกินนะนะ
เอาเสียลูก
เกินคาราเบลอ้วนเลย
ตัก
ไม่ต้องการเส้นเลยอ้วนบอก
ยังไงเอาผักไหม
ที่ไม่ต้องการเส้นฮะ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ สบายดีไอ้ลัง กินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บๆนัวๆนำกัน ครั้งที่ 2 ของร้านสีเขียวที่ได้กิน
มาเด้อปลาลงกินนำกัน
นำกันเด้อปลาลุงเด้อ
ตักให้หมอแก้มเลย
กินเสฉวนนำกันเด้อ โทษๆพี่น้องเอ้ย แกะบ่ได้ครับ
ใจเย็นๆไว้จ้า
ได้กันทุกคน
ได้กันทุกคนจ้า
น้องแก้มเคยกินไหมเสฉวนน้องแก้ม อยู่ไทยก็เคยกินเนาะ บ่เคยกินว่าอยู่ไทย
บ่มีสิกินค่ะ หน่วยบ่กิน บ่มีสิกินค่ะ
อ๋อ เอามาอยู่ลาวก็ได้กินดีอยู่เนาะ เอาโอเคพี่แกม บ่ต้องกลับง่ายเด้อพี่แกมเด้อ
อ่ะน้องแก้ม บ่พอจะตักใหม่คุณแม่ตักใหม่
เห็นแต่อีน่ะเป็น
ไผของไผนะ เด็กมา ตัวโน้มา นี่ไงตัก
โอ้ย
โอ้ย อยากจะไปใส่มนต์
อยากสิเอามนต์มาใส่มาใส่มนต์ไง
มนต์บ่มีโต
กินมนต์มาก่อน
มนต์บ่มีโต
มีแต่มนต์เป่าบ่วงเนาะแม่
แม่น
เอากระย่านแม่แล้วเฮ็ดให้ล่างให้ทางถือบ่วงอยู่
ไอ้ล่างถือบ่วงแบบไปไสบ่ได้เลยวะ
แม่นแม่นแม่น
แบบไปไหนไม่ได้เลยไอ้ล่างนะ
อีหล่าเทนนะมาคุณแม่ตา ตาเขาบอก
พยานมนต์ไม่ใหญ่อีก
เสฉวนมันสิเต็มหม้ออยู่คือเก่า
ไม่บอกมาโมกไข่ไว้ไว้แล้วยังสวยโป๊ะ
เออ
เอาพยาน
ไข่บกจุกบอกเบิดบ่
มีช้อนแบบบ่ได้ขายบ่
เออ ขายไปแล้วบ่
แม่
เอ้ย
แม่ โดย คืออยากตั้งให้ลูกเขยใหญ่ในห้องห้าแต่ห้อง
เออเนาะ ลูกเขยใหญ่
ลูกเขยใหญ่ไม่ใช่จ้า
เอามาจ้า บ่ลูกเขยใหญ่ประจานเป่าบ่ถามบ่
พี่น้องเอ้ย ความเชื่อของแม่ข่อย
ไม่เอาเส้น เอ้ย ไม่เอาเส้นเยอะ
อยากกินลำเอียนเนี่ยเนาะ จานลูกเขยใหญ่เป่า เอาบ่
เบิ่งแต่ผัวนั่นแหละแม่เอ้ย เบิ่งแต่ผัวนั่นแหละ
เบิ่งแต่ผัวบ่ลูกเขยบ่เบิ่ง
โดย
พอแล้วแม่ ไม่ต้องเยอะแล้ว
ขอบคุณครับ
อันเอาไปลุงเนี่ย
ขอบคุณครับ ไหนจานน้ำจิ้มอ่ะ ทำมีแต่จาน เบอร์ให้มีช้อนบอกแล้วเนี่ยว่าใช้
เนี่ย น้ำจิ้มอะไร จิ้มจองเสฉวนเลยลุงนี่แหละ
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเขาปรุงในหม้อเลย อ้าว ลุงจะกินคนหนึ่ง
แซ่บบ่พี่แกม ครับ แซ่บเลยพี่แกมบอก
เพิ่มเนาะ เพิ่ม เพิ่ม เพิ่มอีสาน
แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
เพิ่มเป็นหรอ
อ่ะ ชิมดู
เอายัง พอปะ น้ำจิ้มบ่ อ่ะ
กินให้แบบแซ่บๆเลยนะ
แม่น้องเคนเอาผักเยอะๆหน่อย
เอาไม่ไงเอาแม่นี่นะตักเอาไปเบิ่งครัวแข่งนี่นะบัดนี้
ตัวเลือกน้ำ
เพราะ
เอาผักก็เอาผัก
ไม่
โอ้ยบ้านนี้มึงก็จะคิดเป็นโผ
<laughs> หิวเองอ้วนบอก ลืมพ่อเลย โอ้ยอ้วน แน่นอนจริงๆนะอ้วนเนี่ยเพิ่งจะคิดพ่อ
มาแล้วทุกคน
เอาเลยพ่อ
กินอยู่พี่แหละมันจะเย็นเย็นไว้
กินไก่วะ
เออน้อยหนึ่งก็ได้
ชุกอยู่บ่อยลอย คุณอาวว่าบ่ชุกไปได้ดอก ใจวายบ่
ผมกระปิดมัน
ปิดมือนี้ แซ่บๆน้องกันเด้อจ้า พี่น้องเอ้ยครั้งที่สองของหันสีเขียว ที่ได้กินเสสวนพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนนั้นเคยได้ยินเขาเจ้าเว้า แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดรสชาติเป็นจั่งใดหน้าตาเป็นจั่งใดก็บ่ฮู้พี่น้องเอ้ย ได้ยินแต่ว่าเสสวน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 อยู่ อันนี้ได้กินแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะ มีความเว้าแล้วบัดนี้
มีแต่หมูกระทะ
เออมีแต่หมูแต่คาทะกับอันชุกี้ อันนี้มีเมนูมาใหม่พี่น้องเอ้ยนี่ ยังออกมาใหม่บ่ทันได้เกิน2-3 ปีดอกเมนูเสสวนนี่ ฮะ บ่ คือเฮาคือเฮา อย่างนั้นบ่เฮาก็ได้ยินเขาหน่อยแม่ โดย เฮาก็ได้ยินนี่
แม่แม่เอาหน้ามาเรียบร้อยเลยว่ะ
ตอนอ้อยรวยว่าซั่น
ตอนนี้เพื่อนใต้นะเพื่อนมันสามารถได้ได้แสดงเนาะ ทำมาค่ายเด้ เอิญมาแน่
ที่แรก
ได้กับมาเปิดแฝงได้พวกฟังนี่
เอา
ตาแดงเอ้ย มาเด้อมาเด้อเอ้ย
สุกเลยได้ว่าสิ ยังอีกหม้อหนึงพุ่นนี่
มาเด้อมาเด้อเสสวนเลย
แม่เลยล่ะ
ยังอีกหม้อหนึงนะ
แม่ซ่อน
ค่ะ
เอาหมอไปแม่
หมอน้อยนี่
บ่ได้กินง่ายดอกอีแม่คนนี้ <laughs> กำลังสิสดว่าซั่นไปเอาน้ำนัวอีกก้อนว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
ไก่น้อยไก่น้อย เสสวนเด้อ
ได้จะอ่านบ่
เด้อเด้อ
ฮะ กูอาจจะเป็นได้จะอ่านได้ ไม่ได้กูอาจจะอ่าน
อยู่อันห้องแต่ไก่น้อยบ่บอกอีดำอีก
เดี๋ยวบ่ครบคนอีกวะ ยกครัวขึ้นมาโลดว่าสิ
เขาบอกแต่ไก่ว่าได้ค่ะ
มันปากไม่หันอีดำ มากินมากเลยจะกินแต่ห่ออย่างเดียว ให้เป็นลูกเคยไปกินมึงอะดำ
โอ้ น้ำนัวมันมาอีกแล้ว
โดย
ผ้าบักไข่
ยังหลายอยู่
ผ้าบักไข่มากินแน่
ยังหลายเติบ
แล้วไปดูเบ็ดบ่ ดูเบ็ด
เอาไปกินแหน่คนหมักสับ
มาคุณแม่ตักให้ลูก
มาแล้วมาแม่
เอาไว้สิก่อนพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณหลายเด้อ พี่น้องป้องปายสุขุทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเอ้ย ตากล้องหิวเลยนี่นะ
เต็มถ้วยแม่เอ้ย เต็มถ้วย
พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเนาะ แซ่บๆ นำกัน สำหรับคลิปนี้สำบายดี